สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วเบียร์คนเฒ่าๆ Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เล่า พฤติกรรมและก็วีรกรรมของผมในช่วงวัยเรียนนะครับ ว่าตอนวัยเรียนผมเป็นยังไงนะครับแล้วสร้างวีรกรรมอะไรไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นหัวข้อนะครับ แต่ละหัวข้อนะครับเดี๋ยวมาฟังกันเลยว่า มีอะไรบ้างนะครับ วัยเรียนนะครับ ผม มีพฤติกรรม แบบไหน บ้างครับ ก็ ผมก็จะมีพฤติกรรมที่ว่าชอบติดเพื่อน เวลาเพื่อนไปไหน ผมก็จะติด เหมือนปาท่องโก๋อะครับ ไปด้วยกันแบบเป็นกลุ่มๆนี้แหละครับ แล้วก็ เวลาจีบสาว เราก็จะไปนั่งเป็นกลุ่มๆ แล้วก็แซวสาววิบวิววิบวิวอะไรประมาณนี้นะครับนั่นแหละ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ชีวิตของผมพฤติกรรมของผมนะครับ ในช่วงตอนที่ ติดเพื่อนอย่างนี้แหละครับ ก็ข้อต่อไปนะครับ ในช่วงวัยเรียน ผมชอบวิชาอะไรบ้าง ผมชอบวิชา พละแล้วก็วิชาไฟฟ้า control นะครับ วิชาพละนี่ก็คือเป็นวิชาที่แบบว่าทุกคนชอบนะครับ ผมว่านะส่วนใหญ่นะชอบมาก วิชานี้มันไม่ได้ใช้สมองไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ใช้แรงใช้กำลัง นะครับ เพราะว่าผมชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลย ชอบ ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิชาไฟฟ้า control เป็นวิชาที่แบบว่าแรกๆผมเป็นคนที่แบบ ดูแล้วแบบมันไม่น่า แบบไม่น่าเรียนนะครับ พอผมได้เรียนไปนะครับ ได้เรียนไปมันก็แบบว่าไง เฮ้ย มันโอเคเว้ย มันเข้าใจง่ายเว้ย แล้วบวกกับ อาจารย์ผู้สอนนะครับ เขาสอนเข้าใจสอนรู้เรื่องนะครับ ผมก็เลยชอบวิชานี้มา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ
Okay.
วิชานี้สามารถเอานำมาใช้กับ ชีวิตตอนที่ผม ทำงานอยู่นะครับ ได้อย่างดีเลยนะครับผมโอเค ข้อต่อไปครับ ในช่วงวัยเรียนนะครับ ผมเคยหนีเรียนวิชาไหน เพื่อนๆอยากรู้เลยสิท่า มันมีวิชาวิชาหนึ่งนะครับ ที่ แผนกผมอะหรือห้องผมอะ เป็นอะไรอะแบบ ไม่ชอบวิชานี้เลย คือวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เป็นอะไรที่แบบไม่ชอบกัน เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ หนีเรียนนะครับ โดดเรียนหมด แผนกเลยครับ เกือบหมดอะเอาว่าเกือบหมด เพราะว่ามันจะมี เด็กเรียนกับเด็กไม่เรียนใช่ไหมครับนั่นแหละ แล้วคราวนี้ประสบการณ์ของผมคือ ไปขู่เด็กเรียนว่าเฮ้ย มึงอย่าขึ้นห้องนะเว้ย ถ้ามึงขึ้นห้องมึงโดนแน่ มึงลองดูประมาณนี้นะครับ พวกผมก็ได้ขู่จนแบบว่า อาจารย์ต้องประกาศนะครับว่า นักเรียนชั้นนี้ขอให้ขึ้นเรียนด้วยนะครับ <laughs> ขนาดนี้เลยนะครับ โอ้โห เป็นไงครับวีรกรรมผมสุดยอดไหม <laughs> โอเคข้อต่อไปเลย ในช่วงวัยเรียน มีเรื่องชกต่อย กันไหม ก็ผมจะบอกเลยนะครับว่า เป็นเด็ก ช่างนะครับมันก็มีบ้างนะครับมีบ้าง ที่แบบว่า จะชกต่อยกันอะไรกันแต่คราวนี้ ประสบการณ์ที่ผม มีนะครับก็คือโอ้โหยกพวกเลยครับทั้งแผนกเลยครับ นี่แหละครับยกพวกทั้งแผนก แล้วก็แบบยังไงคุยกัน ก่อน ดีนะครับมันไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ อันนี้ก็โชคดีไป ครับผมก็จะมีประมาณนี้ แล้วในช่วงเรียนของผมนะครับมีแฟน กี่คน ก็ ผมบอกได้เลยนะครับว่าช่วงสมัยตอนเรียนนะครับผมก็ มีแฟนอยู่ประมาณ3คน นะครับ3คน ก็ มีแฟนอยู่ ช่วงประมาณปี3ครับผมเพราะว่าทำไมถึงมีตอนปี3เพราะว่าแรกๆผมเป็นคนขี้อาย ผมไม่กล้าแสดงออกนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยมีแฟน กับเขานะครับแต่เพื่อนผมนี่โอ้โหโชกโชนมากเลยแต่ละคนนะครับ ผมก็มีแค่ประมาณนี้3คนนะครับ โอเค สรุปเลยนะครับก็ ผมมีความประทับใจนะครับในชีวิต ตอนเรียนนะครับ ว่า ประทับใจ ในความ เป็นมิตรภาพกับเพื่อนนะครับ เพื่อนนี้ก็คือ ดีนะครับเวลาเราท้อเวลาเราเสียใจมีแต่เพื่อนนะครับที่มา ปลอบเราช่วยเรานะครับไม่ ให้เราเสียใจ นะครับแล้วก็ อาจารย์นะครับแล้วก็ประทับใจอาจารย์ทุกคนที่สอน พวกผมด้วยนะครับก็อาจารย์ท่านก็ สามารถสั่งสอนให้พวกผมเป็นคนดีได้จากที่เป็นเด็กเกเรนะครับก็ กลายเป็นเด็กมีคุณภาพนะครับ ก็ผมขอขอบคุณนะครับอาจารย์ทุกท่านที่เคยสั่งเคยสอนผมให้เป็นคนดีนะครับก็ ผมก็จะไม่ลืมคำสั่งสอนของอาจารย์นะครับ
Okay.
ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็วันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ